อัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งข่าวล่าสุดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่เกาะติดในส่วนของการจ่ายเงินไร่ละเจ็ดร้อยบาท และในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีสี่ รวมไปถึงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งณปัจจุบันนี้เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวยังคงไม่สามารถจ่ายเงินโอนตรงจากทางธนาคารธกสเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเลย ล่าสุดความคืบหน้าในการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนา คาดการจ่ายเงินได้ในวันไหน และในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะนำเข้าครม.ได้หรือไม่ แต่ล่าสุดวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อสั่งการจากอธิบดีกรมการข้าวนะคะ ว่าให้จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ เจ็ดร้อย บาท รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือน ผ่านงบประมาณที่เทลงไปที่กรมการข้าวกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ล่าสุดมีการสั่งการนะคะว่าให้อธิบดีกรมการข้าวจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเป็นเงินสดผ่านบัญชีธนาคารธกส เรื่องนี้คืบหน้าไปถึงไหนเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ ต้องติดตามในเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าวว่าจะนำเข้าครม.ได้เร็วสุดเมื่อไหร่ ทั้งๆที่ผ่านการประชุมนบข.มาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ปัจจุบันนี้ยังคงไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ เพราะว่าในส่วนของทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.แล้ว แต่ครม.ยังคงไม่บรรจุวาระในเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่เข้าที่ประชุมครม.ด้วยเหตุผลในเรื่องของกรอบเพดานหนี้จึงทำให้บีบโครงการประกันรายได้ข้าวด้วยวงเงินงบประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทเข้าที่ประชุมครม.ไม่ได้ค่ะ แต่ล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกมายืนยันนะคะว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีสี่เพื่อเลี่ยงปัญหาทางบัญชีที่เมื่อโครงการมีวงเงินที่สูงมากก็ต้องนำเสนอเข้าครม.เป็นเฟสเฟสหรือว่าทยอยเข้าแบ่งเข้าแยกเป็นเฟสเฟสออกไปซึ่งจะไม่เข้าในคราวเดียวกันด้วยงบประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท อาจจะมีการนำโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีสี่เข้าก่อน ตามมาด้วยค่าเก็บเกี่ยว ตามมาด้วยมาตรการรักษาเสถียรภาพ ราคาข้าวแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการแบ่งทยอยเข้า แต่ว่ายืนยันจากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าในการนำเสนอเข้าครม.เป็นเฟสเฟสซึ่งอย่างไรเสียโครงการนี้นะคะก็ต้องเกิดขึ้นแล้วก็จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งชาวนาจะต้องได้เงินแน่นอน ซึ่งอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ได้เงินค่ะ เอาละค่ะ ลุ้นพร้อมๆกันว่าโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่จะนำเข้าครม.เมื่อไหร่ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมสำหรับการอัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาโดยล่าสุดค่ะ ในส่วนของวงเงินไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้นะคะกับกรมส่งเสริมการเกษตร สี่จุดหก ล้านครัวเรือนค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ซึ่งวงเงินงบประมาณไร่ละเจ็ดร้อยบาทผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ห้าพัน ศูนย์ทั่วประเทศด้วยวงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นหมื่นล้านบาทนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้งบประมาณยังคงผกผันนะคะ เดิมจะสนับสนุนไปที่ศูนย์ข้าวชุมชน และจ่ายเงินในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนซื้อเครื่องจักรนะคะ ทางการเกษตร แต่ในปีนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม น้ำท่วมนาข้าว จึงต้องมีการผันงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทมาที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยไม่ต้องผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสำนักงบประมาณก็ได้มีหนังสือไปที่กรมการข้าวแล้ว ว่าให้กรมการข้าวจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันอีกยาวนะคะ ในเรื่องของงบประมาณตรงนี้ แต่ล่าสุดทางมาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ แล้วก็เงินไร่ละเจ็ดร้อยบาทตอนนี้ยังไม่เข้าครม.สักตัว พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับเงินวันไหน แอดติดตามข้อมูลข่าวสารให้แน่นอนค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ